ไม่ต้องดังมากนะเว้ยเดี๋ยว
ไม่ต้องดังมากครับ
แม่งตำรวจเข้ากูซวยอีกนะ ชิบหายแล้ว ร้านอยู่ในหลืบชิบหายแล้วงานนอกเลยนะ
ผม
ช่างดาวไม่อยากดัง
ช่างดาว
ช่างดาวแบบ
แค่นี้กูก็จะรับไม่ไหวอยู่แล้ว
อินดี้
ช่างดาวแบบอยู่แบบเงียบๆพอแล้ว
ช่างดาวอินดี้อยู่แล้ว handmade
ใครวะ อ๋อใครๆก็รู้จัก แล้ว
นี่12,000อ่ะเอ้ย1,200อ่ะคลิปที่แล้ว
มันต้องดังกว่าซอย19ดิวะ
เอาพี่วัดดู12,000เอ้ย1,200คนแล้ว
เนี่ยถ้าทำ powder coat แล้วสีไอ้แล้วไอ้ตรงที่มันสักๆสีแดงมันตัวอะไร
นี่ทำ
อยากให้มันหายอ่ะ
ที่ไหน
เนี่ยที่มันเป็นสักๆสีเนี่ย
powder coat หายนะ
เอาแล้วโค้ด
หายไหมพี่
เงาเลยนะ
หายอยู่ดิ
ก็ดีนะ
แต่ไม่น่าทำหรอกใช้ให้มัน
คัดแบบเปียกหลายหลายแผ่นซ้อนกันเหรอพี่
สี ก่อนแล้วลงทำ
ผมดูว่างไหม
มึงก็ดูของกูสิ
หน้าเละหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยกันล้มอ่ะไอ้นั่นน่ะแอดมา
เออ
เมื่อวานเพื่อนเอาไปแช่ไอ้กัดสีออกอ่ะ ไอ้ข้างสีฟ้าปกติ
อันนี้มึงเอาไปรอเอาเลยเหรอ
ไม่มันกัดทิ้งไว้เลย
นึกว่ารอเอาเลย
ไอ้ฝั่งซ้ายออกหมดแล้ว ไอ้เหี้ยแต่ฝั่งขวาแม่งพ่นกี่ชั้นก็ไม่รู้
เป็นเหล็กเป็นมันนั้นมันซึมเข้าไปเยอะ
ขุมพลัง
ได้ทำเสร็จไหมเสร็จวันไหนพรุ่งนี้วันนี้พรุ่งนี้
ถาม บอกไม่ต้องรีบ
ต่อยแผ่นเต็ม
ท่อน้ำในของจีนพันกว่าบาท
อย่าไปใส่
ทีเด็ดเลย
กำลังคิดอยู่ใส่สีอะไรดี
ท่อน้ำมันนะ
น้ำเงินไหม
เออมันน้ำเงินอ่ะสวย แต่ไม่ต้องสีแดง
ดำก็มี แดงก็มี แต่เช่าของแซมโก้มากกว่าแต่ไม่ไหวราคา
ไม่ต้องซื้อทีเดียว
ไม่ไหวเลยเฮีย
ของกระบะกูก็ใส่ ถ้าเกิดเอาสติกเกอร์ ไอ้เคฟลา เอามาหุ้มปุ๊บแล้วเอาแลกเกอร์พ่นแล้ว เงา
ไม่ได้ไม่ติด
ไม่ติด
แลกเกอร์ไม่ติดแน่
เพราะว่า
เพราะผิวมันมัน
กูไอ้เหี้ยนั่นอ่ะกูพ่นได้ไอ้กูหุ้มได้ไอ้ตัวนั้นอ่ะ
ขัดไม่ได้อ่ะ มันขัดไม่ได้
ก็เอาแต่รอยผ้าดิ
มันลื่นนะเข้าใจปะ
แต่มันลื่นไง
เออ
กูกดแล้วมัน
กูบอกแล้วว่าไม่รอดหรอก แวะเข้าไปที่บ้านแซวเสื้อขวด
อยู่ใต้ฟ้ากลัวเร็วฝนปะ
แล้วก็โดนอีก6 ขวด
เฮ้ย
เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ
ตก ตกเวลาเดิมเลย
เข้าไปที่บ้านแล้วก็มี
อ่ะ
สัก6 ขวด ไปติดตามนะจอมทองซอยเท่าไหร่วะ
หกขวด
2 2-1
หกแล้วก็เก็บ
กูไม่เห็นไอ้จีนเลยนานแล้วไอ้ที่ขี่น้องที่ขี่ให้800สีเขียวอะ หายไปเลย
เออไม่เห็นว่ะ ไม่อยู่ที่อื่นเปล่า
ไม่อยู่นั่นแหละแต่มัน กับแฟนมันที่ขี่ L L ไอ้เล็ก09อ่ะ
เห็นนะน้องมัน น้องมันโตตัวเบลอตัวเท่ามันเลย
ไอ้จีนเนี่ยมันผอมลงแล้วอ๋อมันน่าจะไปอยู่นู่นมันเรียนมหาลัย
ไปอยู่ที่อื่นแล้ว
แต่มันไม่ค่อยได้ขี่แล้วรถอะแต่ไอ้ที่ขี่แต่เล็กสิบแฟน
ขนาดที่มันยังไม่เห็นเลย
ที่มันตายแล้วมั้ง
ให้มันหลายแผ่นอย่างนี้
ไม่เหรอไอเกมอะนะ
ไม่รู้แฟนมันไม่
อู้เอาเรื่อง
ไม่เห็นเลยกูไม่เห็นเลยเพื่อนมันอะไอพี่มัน
แฟนมันมั้ง แต่เคยเห็น
อย่างนั้นมันจะแรง
เก็บรายละเอียดนะ
มันจะแรงอ่ะ
แถมให้เขาสักสองแผ่นได้ไหม
เอาใส่เยอะไปเปล่า
เอาแบบบิดแล้วก็ปล่อยคัดปุ๊บ ล้อหน้าก็ลอยไปเลยก็ดี
อันนี้ก็พุ่งนี่ก็โดดที่หายแหละ
มันเหวี่ยงหนีศูนย์กลางอัตโนมัติไหมพี่หรือว่ามันต้องรอแบบแก๊กก่อน
อะไรแกะไงวะ
เกียร์สมมติใส่เกียร์ไปมัน
อาจารย์พร้อมเรียนพากักจำ
สมมติเหยียบ
ถ่ายวิดีโอ
สมมติเหยียบเกียร์ไปมันไปเลยไหมพี่มันหรือว่ามันต้องมีจัง
หายอดวิวหายอดวิว
มันจะมีจังหวะ
ทีนี้ก็งานค่ะ09เฮ้ยอย่างนี้ก็ต้อง
มันเป็นเกียร์โรตารี่ไหมพี่หรือว่าไม่ใช่อะ
หาโอลิงให้ผมใส่เลยอย่างนี้ฟรีป่ะ ถ้าเกิดมันดังขึ้นมาโป้งปังขึ้นมาทำไงเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้นี่คัดนี่วะคัดเกี่ยวอะไรกับ
อะไรดัง
ขาเข้าไง
เกียร์วะ
เออ
ขอเก็บค่าเครดิตก่อนเลย
เออใช่
เดี๋ยวผม
ดังมากไปก็ไม่ดีนะ
มีผู้ติดตาม108 คนเองพี่
ดีเลยจะได้ไม่ต้องจับรถขาย
ฮะ
แล้วไปเอายังอ่ะ CB 500อ่ะ
เขายังไม่ขาย เดี๋ยว เพราะว่าเสียดายอยู่
อะไรที่กลับเปลี่ยนวะ เอาอะไรเอง
500X กัน
อ๋อต้องใส่สลับกันนะ
อันนี้ใส่ให้ถูกลายนะเว้ยนะ ไม่ใช่ว่าจะใส่ ลายไหนก็ได้นะ
อ๋อจะมีลายของมันนะพี่
มีดิ
เอา
กี่อันมันใส่กี่แผ่นแล้ว
นะ
ทั้งหมดมันกี่แผ่น
แปด
แปดเลยอะ
แปดหรือเก้าแผ่นแต่ไม่ได้
รวมไอ้นั่นด้วยป่ะ
ไม่ใช่แผ่นเหล็กต่างหาก
แปดแผ่นไหมหรือว่า ฝั่งละแปดไอ้ข้างละแปดอ่ะ
แผ่น คัดเปียกครับคัดเปียก
ใส่เกินได้ป่าวะ
ทีเด็ดเลยพี่
แต่น้ำมันเครื่องกูเพิ่งเปลี่ยนไปแล้ว
ยังไม่ถึง ก็กลับมาจากโคราชแล้วก็เปลี่ยนเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ขี่เลย เมื่อกี้พี่ดาวจะสัมภาษณ์
ฮะ
นี่มันเนี่ย ฝาครอบนะ
ไม่เหลือแผ่นหนึ่งวะทำไง
แล้วก็ใส่ไปให้มันหมดดิ
แต่ถ้าใส่แล้วมันขันน็อตได้ก็โอเคอยู่
อันนี้เขาเรียกอะไรพี่สปริงคลัตช์เหรอ
เออ
อู้สปริงคลัตช์6อันเลยนะครับ
ใช่เนี่ยมันเลยแข็ง
สปริงคลัตช์เดิมแบบ
สว่างนะ
โอ้ย มันจะจับดีกว่านะพี่
ก่อนต้องก่อนสว่าง
สปริงคลัตช์
สว่างไงเก็บมองทะลุถึงตรงนี้ไง
อะไรวะ
เออเนี่ย แค่ตรงนี้เอง
เอาไปลิ้นหยอดเลย
ไม่ว่าไหน ตอน
ตอน
เนี่ยตัวเหี้ยเนี่ยอย่าง มันคุมตรงนี้ด้วยเท่าไหร่วะ2,700วะ ไม่เห็นมันลงขายไอ้เหี้ย
2,500
ไอ้เหี้ยเนี่ยนิดเดียวเอง มันมีกว้างตรงนี้ด้วย2,500 2,700เออ ใหญ่กว่านี้อีก
ไอ้เปล่าไอ้เหี้ยนั่นมันไอ้นี่ดิกันลื่น
การเลื่อนมันอยู่ตรงนี้100 กว่าบาท200อ่ะ
เออ
ที่เป็นปุ่มๆอ่ะตอนแรกกูจะซื้อเหี้ยนั่นมาติดก่อนเพราะว่ามันเวลากระชาก
เรียบร้อยได้น้ำมันฟรีกลับมาถังหนึ่ง
เต็มถังนะ
เต็มถัง
ถังมันโคตรใหญ่15 ลิตรด้วยเหรอพี่ ถังมัน15 ลิตรหรือ 14
พันเนี่ยไม่ถึงพันนะเท่าไหร่ ถึงพัน
300กว่าบาท
เต็มเหรอ
ปิด
300 350 380
เอ้ยวันนั้นกูเติม 200 เติม200แม่งขึ้นมาเต็มทีเลยงงชิบหายเลย
เออขึ้นมาเยอะนะเว้ย แล้วกูเติม300ยังเต็มเลยกูชอบเติมพี่ดาวมันกระพริบไปอะไรปะ
อันไหน
เวลาอัดน้ำมันเต็มถัง
ไม่เป็นไร พวกนี้มันปกติมัน
กูชอบขับให้มันกระพริบว่ามันขี่ได้นานดี
พอมันใกล้จะหมดแล้วมันก็จะหยุด กระพริบ
เพราะมันเหมือนมันเลยไอ้นี่มันมาแล้วอะ
ใช่ มันเป็นอยู่นะ
เลยตรงโอเวอร์
ไอ้ตรงนี้มันไอ้ตัวไอ้พวกนี้มันชอบ ไอ้ตรงหน้าสัมผัสตรงปั๊มติ๊กอ่ะมันชอบสึกหรอ มันก็จะเป็นพวกเหมือนกับไอ้ตัว ไฟบอกเกียร์เลย
นี่ก็เป็นเกียร์สองหายเลย
เป็นเหมือนกันทุกคัน
บ่อย
ทุกคันเรื่องปกติไอ้ไฟบอกเกียร์ไปซีเรียสมัน เป็นทุกคัน อันนี้ต้องแม่นนะอันนี้ต้องแม่นนะ
แม่นหน่อยนะพี่
ตอนใส่ต้องแม่น
ใส่ทีเดียวอ่ะ
เออเขี้ยวมันมีเขี้ยวของมันไงถ้าใส่ไม่ตรงมันก็ อันนั้นอยู่นั่นแหละ
คล้ายๆลูกปืนรันเวย์ป่ะพี่
มันเป็นเฟือง
หรือคนละอันอันนี้เป็นเฟืองครับ
นี่แน่นเลยไม่แน่น
อันนี้คนอยู่เยอะใส่ยาก
เออใส่ยากเลยผมบีบกูใส่ปั๊บปั๊บเสร็จแล้วโอ้โหตายแล้ว
ช่างแม่งเขินทุกทีใส่แป๊บๆเอง
เออ
วันนั้นอยู่กูสองคนแป๊บเดียวเอง
ปั๊บเข้าเลย
เออ
ไอ้จ้าไอ้ดาว TikTok เขากำลังไลฟ์สดอยู่
ยูทูบ
ดูการทำงาน
พี่
ใส่ยากเลย
แบ็กเมล
maintenance เนี่ย
เครดิตดิสเครดิตช่างดาว
ตอนนี้กำลัง ติดนั่นอยู่เรอมังแข่งรถ24 ชั่วโมง 2025 อยู่ย้อนหลังอ่ะ
ไม่มีแฮนด์คาร์บอนด้วยนะ
เออ
ฮะ
มีแฮนด์คาร์บอนด้วยนะ
เอา ใครมี
ฮะ
ใครมี
กูมี
เอามา
มันติดรถมาไง
นี่อะไรนะอ๋อไอ้บูมใส่มา
เออติดรถมา กูถอดใส่ของเดิมเลย
ดูว่ามันดู แง่งไง
มันกว้างไป
เอาเดี๋ยว
กว้างด้วยเหี้ยแล้วเนี่ยมัน
วิศวะนี่ก็เจ๋งนะออกแบบมาเป๊ะเลยนะพี่
กดอ่ะมันจะขายหลายทีแล้วไอ้สัตว์
ต้อง
ชอบแฮนด์เดิมมากกว่า
แต่เติมแม่งนี่สุดแล้ว
กูยังจะซื้อไอ้นี่มาใส่เลย ไอ้ตัวยกเยื้องอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยกูมีตัวอัน ใส่อันนี้เอียงลงมาไหมมันสูงไป
นี่เหรอพี่
นี่ดิ ช่างดาวมีทุกอย่าง
เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่
ยกเว้นไอ้จาน
ให้คนสอนนะ
ดิสเอ็นแม็กอะ
อะไรนะ
ยกเว้นจานดิสเอ็นแม็กอะบอกว่ามีแต่ไม่มีอะ
เฮียอาจจะถูกใจอันเนี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันจะต่ำลงมาไง
หรือทะเลหมดแล้วไอ้เหี้ยจานไม่มีไม่เมื่อยอ่ะ
มันจะต่ำลงมา
นั่นแหละอาจจะไม่เมื่อย
ขนาดวันนั้น กูซ้อน
เดี๋ยว เอาให้ดู
กลับจาก ซ้อนในบุกกลับจากนนท์อ่ะ
คิดไม่แพง
ไม่หายเลยสัตว์กูไอ้เหี้ยฝันแม่งบ่นยิบหายบ่นกูยิบหายเลย
มันจะเตี้ยลงมา
อะไรอ่ะ
ไอตัวต่อพักเท้าไง ตัวต่อพักเท้าไง
ทำไมมันนั่งไม่ดีอ่ะ
สูงไป
มันสูงไว้เข่ามันขึ้นมาสูงไงมันเลยเมื่อย
นั่งเป็นสปอร์ตเลยที่หาย
นี่ฝันไม่ด่าเนี่ยไม่ตัดผม ฝันที่ด่ากูแล้วล่ะ
บอกมันไปตัดผม
ไอ้ฝันมันไปตัดผมกูไม่ได้บอกไงว่ากูจะออกมา
เหรอ
ก็บอกไว้ตั้งแต่วันนั้นละวันที่มึงบอกกูอะเออ
อ๋อ
กูจะเข็นรถออกแล้วฝนตก วันนี้มึงมาเอารถอ่ะ จะเข็นออกแล้ว เข็นกลับเข้าที่เดิมเลยแล้วกูก็นั่งทำตู้ปลา
ทำไมคนมีเมียทำไมกลัวเมียวะ
ไม่กลัวกลัวอะไร เออ เดี๋ยวนี้ไป
ทุกวันนี้ผมยังแบมือขอตังค์มันอยู่เลยพี่
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ผมไปไหนผมไปคนเดียว
จริงเปล่า พี่ไม่เห็นกลัวเลยกลัวลูกมากกว่า <laughs> กลัวลูกไม่ได้กลัวเมียกลัวลูก
เออต้องคับอะไรเงี้ยคับ
ครับ
คับ
ลูก
งานคับต้องมาก่อน
แม่มันก็ฉลาดนะแม่งมีอะไรก็ให้ลูกจัดการโอ้โห เป็นแผนบอกว่า มีอะไรก็ให้ลูกจัดการ พ่ออยู่ไหนก็ให้ลูกโทร แต่ไม่โทรนะ ให้ลูกโทร กำดิ พอปะ ฮะ
ชอบกำสูง
สูงว่ะ
นิดเดียว กำเยอะๆไม่ชอบชอบกำนิดเดียว
คือไม่ต้องเลี้ยงเลยคือปล่อยแล้วก็ออกเลยนะ ไม่ต้องเลี้ยงคานเนี่ย อ๋อขุมพลัง
เปลี่ยนสายเทอมจะนิ่มกว่านี้นะ ใส่สายแต่ง
ตอนมาผมจำไม่ได้แล้วเป็นสายอะไร จะขาดแล้วด้วยก็เลยซื้อสายแข็ง
โอ้แย่
จำไม่ใช่ว่ามันจะขาดแต่มันแข็งหรืออะไรก็ไม่รู้
มันแข็งปกติอยู่แล้วไอ้ตัวเจนเก่า
แล้วตอนนั้นน่าจะเป็นที่นี่ด้วยมั้งมือคลัตช์ด้วย
เหมือน เหมือนคลัตช์ touring คันนี้ ลื่นลื่นมากเลยครับ
เอามัน slipper clutch
คลัตช์คันนี้ครับ อันนี้ slipper clutch เลยเหรอครับ ผมว่าทำไมลื่นมากครับกำแบบ
อันนี้ก็ใส่ได้
แน่นอน
ก็แค่งบ10,000 กว่าบาทนี่แค่นั้นเอง
slipper clutch นะ
ซื้อมาใส่ เดี๋ยวเกียร์วัดเขาก็จัดแล้ว
อะไรนะ
slipper clutch ถ้าเสียวัดใส่แล้ว slipper clutch ใส่แล้ว
slipper clutch นะครับ
น่าใส่
test ก่อนนะครับ test ก่อน
ออกเบาอะไร นะออกเบา เบาวะ เบากว่า โอ้ยอย่าไปอย่าไป
เห็นไหมพี่
แม่งปาดแล้วแม่งโดดดีเลย
เอาแล้วมึงบันเทิงแล้วไอ้เหี้ยเสร็จแน่ไอ้สัตว์ เอาละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่ปิดเครื่องเลยเดี๋ยวมันออกจากร้านแล้วก็ปิดเครื่องเลยนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวมันโทรมา
โอ้มาไหม
เออไปดูกูหน่อย มันลง
ทำเอง test เองอะ
หงายท้องไปแล้ว
โดดโดดโดดมันโดดมันโดด เอ้ยอยากให้โดดกว่านี้ป่ะล่ะ
เนี่ย test อะไรอะ test
จัดได้นะ
ก็เปลี่ยนไปแล้วไง
ไอ้อันนั้นทำคัดอันนี้ไม่ได้ปาดลัง
พอ ปาดเลยเหรอ่ะ
ปาดลังคัด
โอ้โหถ้าปาดขนาดนี้ร้องเลยนะยกโชว์หน่อย
ไม่เอา ลูกยังเล็ก ไม่จับลูก
โอ้ยใกล้ๆเดี๋ยวผมเดินไปเอา
ขี้เกียจมานั่ง ปล่อยนิดเดียวว่ะ เดียว โหมดอะไรวะเนี่ยโหมด A
โอ้โคตรเด้ง
เอ
อ่า
สตาร์ทเออยู่แล้ว
standard พอแล้ว โอ้ standard มันก็โดดเนี่ย